อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้เรามาแกะกล่องกันอีกแล้วเป็น เรียกว่าเป็นเกมที่แบบไม่คาดคิดว่ามันจะมาถึงได้เร็วขนาดนี้ เพราะว่าเพิ่ง back ไปไม่นานนี้เอง นี่เกมนี้เลย เกมอะไรวะ <laughs> framecraft เฮ้ยคือแบบตอนแรกนึกว่าเป็นไอ้ Endless Winter อะแต่ไม่ใช่ เพราะว่าตอนแรกในกล่องอะคือเป็นของ คนที่ส่งมาเป็น VFI เนาะตอนที่ส่งมาก็คือไม่รู้อ่ะคือหน้ากล่องมันไม่ได้เขียนชื่อเกมไว้มั้ง ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเกมอะไร เพราะคิดว่าน่าจะต้องเป็น Endless Winter เพราะว่ามันนานมากแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า shipping แล้วอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่เป็น framecraft ต้อง ออกตัวก่อนเนาะนี้น่าจะ เรียกว่าอะไรก็ไม่ได้เป็น all in อ่ะของเราเราไม่ค่อยได้ back ที่เป็น all in แต่ว่าก็เป็นเวอร์ชั่นที่เรียกว่าเป็น ครบสำหรับ gameplay นะ แต่อาจจะไม่ได้มีพวก mat พวกไอ้ player mat หรืออะไรอย่างเงี้ย โอเค โอ้โอเค มีเข้ามุมมา อันนี้มี สติกเกอร์มาให้ด้วยใช่ไหมเป็นสติกเกอร์ ต้องเก็บดีๆเนาะ เดี๋ยวอาจจะโดนขโมยไปเล่นได้ อันนี้เป็น เหมือนอะไรที่คั่นหนังสือเลยอ่ะเจ๋งดีว่ะ แล้วในกล่องยังมีอะไรอีกเดี๋ยวเราเทออกมาให้หมดก่อน ทาดามีตัวเข้ามุม ไม่ใช่ <laughs> อ๋อมีโฟมกันกระแทกเนาะ เพราะว่ามันมีอย่างอื่นมาด้วย โอเค โอเคมีเข็มกลัดฝรั่งเขาน่าจะชอบกันเนาะไอ้เข็มกลัดอย่างเงี้ย แต่ เราก็ไม่รู้จะเอาไปติดอะไร <laughs> โอเค อ่ะ แล้วก็ มีภาษาอังกฤษอันนี้น่าจะเป็นอะไรเอ่ย เป็น boardgame สักอย่างหนึ่ง <laughs> ใช่เป็น boardgame เราแกะ boardgame อันนี้เป็นตัว miniature ของมังกรเป็น fancy dragon miniature ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยแกะอ่ะไว้ข้างนี้ข้างขวาก่อนละกันเรามาแกะกล่องหลักก่อนละกันว่าในนี้เป็นยังไงบ้างเป็นภาษาอังกฤษเนาะ EN โอเค เกมนี้ของนี่เลย Lucky Duck Lucky Duck ข้างในก็เป็นเกมเทเนาะ โอ้มี miniature มา ตึ๊ดๆเกมนี้แบบมันไฮมากเลยอะคนแบบสนใจกันมากเนี่ย ดีไซเนอร์เนาะกับคนวาดเกม ในกล่องฝากล่องข้างในเป็นกระดาษธรรมดาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะเปิดมาก็เจอ rulebook ก่อนเลย ว้าวสีสันสดใส มี rulebook ไม่เยอะมาก มี ability ด้านหลังเป็น ability เนาะ10 กว่าหน้า 19 หน้า มี solo mode ด้วย หน้า 18 เป็น solo mode เกมจริงๆก็มีอยู่แค่ประมาณ 13 หน้า เนาะหน้า 3-4 หน้าแรกก็เป็น setup ไปแล้ว โอเคอ่ะ ว้าว มีพลาสติก cover มาอย่างดีเนาะ อันนี้มีการ์ด เดี๋ยวแกะการ์ดออกมาดูก่อน อันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนตัวที่แถมมาอยู่ข้างนอกอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบอ๋อไม่ใช่ อ๋อใช่สิ มันคนละแต่มันคนละไซส์ไซส์เดียวกัน เนาะ เดี๋ยวเราแกะตัวนี้ออกมาดูก่อนละกันว่าตัวที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง นี่ ความหนาของกระดาษก็โอเคอยู่นะไม่ได้แบบบางมากเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ดู โอเคนี่ก็เป็นการ์ดทั้งหมดด้านหลังก็เป็นรูปเมือง ประมาณนี้ โอเค อ่ะเราก็ อ่ะเป็นเหมือนกันทั้งหมดโอเค ไหนๆแกะอันนี้แล้วเราก็มาแกะตัวนี้กันด้วยเลยละกัน เฮ้ยแต่อันนี้มี นี่คือเป็น เหมือนตัวเสริมแน่นอน โอเคและอันนี้ข้างในมีซองพลาสติกอีกทีนึงแยกเป็น2ส่วนเนาะ framecraft อันนี้เป็นสีขาวซึ่งจะไม่เหมือนกับแบบปกติ ที่จะออกเป็นสีน้ำตาล เป็นอะไรนี่คือสีขาวหมดเลย หรืออันจะเป็นแบบโซโล่หรือเปล่า โอเค อ่ะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรอะ art print อ๋อหรือจะเป็น art เป็นการ์ดเฉยๆก็คือเป็นการ์ดที่เป็นงาน art แถมมาให้ด้วยสวยอ่ะ โอเค มาดูต่อกับที่อยู่ในกล่องเนาะอันนี้อ๋ออันนี้ก็จะเป็นสีขาวเหมือนที่เราแกะไปเมื่อกี้เลย อันนี้ เห็นไหมเป็นสีขาวคล้ายๆกัน ก็น่าจะเป็นการ์ดประเภทเดียวกันสิถ้าอย่างนั้น เหมือนเป็นอะไร action สักอย่างแต่อันนี้ไม่ใช่อันที่อยู่ด้านหน้ามันจะเป็น อ๋อไม่น่าจะโซโล่หรือเปล่านี่เห็นไหมมันเขียนว่าโซโล่ ส่วนนี้คือ ที่อยู่ด้านหลังโอเค ปึ๊บ ว้าว นี่มี miniature มาให้ด้วยเพราะอันนี้คือเป็นแบบเวอร์ชั่นที่เหมือนเป็น deluxe เนาะ ก็มีมาครบมังกรทุกตัว มี6ตัวเฮ้ยเล่นได้6คน ไม่ใช่เกมนี้เล่นได้แค่ 1-5 คนเท่านั้นไม่ใช่ 6 คน Component แล้วก็มีตัวที่เป็น meeple ของมังกรแต่ละสีอยู่ด้วยเนาะ ไม่ได้มีแต่มินิมาอย่างเดียว นี่ก็มีเหรียญเหล็กมี metal coin มาอีกหนักใช้ได้เลย โอ้โหแต่ละเหรียญนี่คือ โอ้น้ำหนัก ใช้ได้ หนักเลยหนักเลย โอ้โห คือ ถือก็เมื่อยอ่ะ เก็บก่อน อันนี้เป็นโอ้โห component เป็นแบบ die-cut มาตาม shape เลยมีเพชร มีขนมปัง อะไรมีทั่งที่เอาไว้ตีเหล็กใช่ไหมใบไม้ เนื้อสัตว์แล้วก็นี่อะไรเห็ดพิษเหรออ๋อไม่ใช่ขวดน้ำยา อันล่างก็เหมือนกันเนาะเป็นถาดใส่มาให้ ฟิตพอดีแล้วก็มีการ์ด อุ้ยมี playmat มาให้ด้วยคือไม่มีบอร์ด เกมนี้ไม่มีบอร์ดมาให้เป็น playmat มาให้เลยเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บไปแกะการ์ดก่อน การ์ดก็ประมาณนี้ละกันไม่ แกะมาสักอันหนึ่งก่อนเนาะดูว่าแบบเฮ้ย หนาบางยังไงอะไรอย่างนี้ในถ้าเป็นในเวอร์ชัน Deluxe มันต่างกันไหมอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ก็อย่าลืมพลาสติกแยกเก็บได้ขยะกำพร้า ก็ความหนาเท่ากับไอ้การ์ดใบใหญ่แต่แค่การ์ดใบใหญ่มันอาจจะแผ่นใหญ่มันเลยดูไม่ค่อยงอกว่าเท่าไหร่ โอเค เนาะอันนี้ก็จะเป็นการ์ดมังกร เฮ้ยเป็นสไตล์จีบีน่ารักมาก โอเค อันอื่น ไม่แกะละกันเพราะไม่น่าจะอะไรมากแล้วก็มีถุงเป็นสกรีนลายมาให้ โอเคดู playmat กันดีกว่า ท่านา ฟึบ ว้าว เสียงเลย โอ้โห ดีดีดีข้างหลังเป็นแบบ เอาไปลองเมาส์ได้อะคือมันไม่ลื่นอะ ไม่ขยับมันแปะลงไปแล้วมันติดหนึบเลยอะ แล้วนอกเหนือจากนี้ด้านล่างมีอะไรอีกไหม ไม่มีเนาะหมดแล้ว เดี๋ยวก็ เมื่อกี้มันมีกระเด็นมานิดนึง ไม่รู้มันคืออะไรอ๋อ น่าจะเป็น marker อ๋อมันอยู่ข้างล่างที่มันอยู่ข้างนอกคือ มันอยู่ข้างล่างตรงนี้มันเก็บไม่หมดโอเค แต่จากที่ดูแล้ว คิดว่าการ์ดน่าจะเก็บไม่หมดเนาะ ก็ประมาณนี้กับ Component UNBOX ของ framecraft อ๋อลืมตัวสุดท้าย <laughs> แล้วยังไงอ่ะคือมันเกินมาแล้วมันก็ใส่ไม่ได้ดิ เสียใจเลยอ่ะ คือ เกมที่ชอบ มันต้องเก็บได้พอดีดิทุกอันมันต้องลงไปรวมกันได้หมด อันนี้มันรวมไม่ได้อ่ะและอันนี้มันจะไปอยู่ตรงไหน แต่โอเค ก็ดี <laughs> ตามนั้น ไปลองหามาเล่นดูแล้วใครเล่นเป็นแล้วก็มาสอนเราบ้างนะ